วันนี้เรามาทำข้าวผัดหมูสับกัน เป็นข้าวผัดวัยเด็กเราเอง แบบว่าใส่หมูสับเยอะๆ ตักคำไหนก็เจอแต่หมูสับ บอกเลยว่าตอนเด็กๆกินบ่อยมาก เพราะเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของเราเลย มาดูวิธีทำกันครับ อ่ะ เราจะใช้น้ำมันรำข้าวผัดนะครับ พอน้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่กระเทียม รากผักชี และก็หอมแดง อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอเครื่องที่เราผัดเริ่มส่งกลิ่นหอมนะก็ให้ตามด้วยหมูสับ เราใส่ลงไปทั้งหมด สามร้อย กรัม เราบอกก่อนนะครับว่าวันนี้หมูสับเยอะมากๆ ถ้าใครจะทำตามก็ให้ลดปริมาณลงได้นะครับ อ่ะ ผัดให้สุกเลย เอาล่ะ ตอนนี้หมูสับก็สุกดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป สองฟอง จากนั้นก็จะค่อยๆยีให้เขาสุก พอเขาเริ่มสุกดีแล้วก็ผัดรวมกับหมูได้เลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้ไข่กับหมูก็เข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวสุกลงไป จะใช้เป็นข้าวเย็นหรือข้าวหุงใหม่ก็ได้นะครับ เลือกใช้ตามสะดวกได้เลย ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา และน้ำปลาตาโลมาทองคำ เราจะใส่แบบกะๆเอานะ ไม่ได้ตวง ทีนี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลย และนี่ครับน้ำปลาตราโลมาทองคำ เขาจะมีรสชาติไม่เค็มโดด อมหวานนิดๆ เหมาะกับคนที่ชอบกินน้ำปลาแต่ไม่เค็มมาก ที่สำคัญเลยกลิ่นหอมสุดๆ ใครสนใจเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ อ่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ผักที่เราใส่ก็มีแค่ต้นหอมกับผักชี หรือใครจะใส่ผักอย่างอื่นเพิ่มไปก็ได้นะครับ อ่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดหมูสับ ข้าวผัดวัยเด็กของเราเอง ตัวข้าวผัดเขาจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะ จะออกแนวแบบหนึบๆอ่ะ เป็นเพราะว่าเราใส่หมูสับเยอะมากๆ ทำให้ช่วงที่ผัดข้าวลำบากนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ได้ข้าวผัดวัยเด็กอย่างที่เคยกินตอนเด็กๆเลย ถ้าชอบก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ และถ้าใครสนใจน้ำปลาตาโลมาทองคำ เราแปะพิกัดไว้ที่คอมเมนต์ให้ละ ลองเข้าไปดูกันได้เลย